วิธีดาวน์โหลดรูปมาใช้โดยไม่ต้องเสียเงิน รูปสวยๆ รูปดีๆ แบบไม่มีลิขสิทธิ์ แล้วเราจะไปหาจากแหล่งที่ไหนกันล่ะคะ เรื่องของลิขสิทธิ์ตอนนี้หลายคนให้ความสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นแล้ว ว่ารูปภาพสวยๆ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายด้วยตัวเองแล้ว มันก็ย่อมเป็นลิขสิทธิ์ของผู้ถ่ายภาพ แล้วถ้าเราอยากได้รูปสวยๆ ฟรีๆ เราจะไปหาได้จากที่ไหนกัน หลายคนก็เริ่มจะมองหาแหล่งทรัพยากรฟรีๆ ดีๆ นี่แหละค่ะ มีหลายเว็บไซต์เลยนะคะ ที่รวบรวมภาพสวยๆ แบบไม่ติดลิขสิทธิ์นำมาให้ใช้ได้ฟรีๆ มีให้เลือกหลายเว็บเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Pexels Unsplash Freepik Pixabay StockSnap.io StockVault Free Image หรือ Pinterest คนที่จำเป็นจะต้องทำกราฟิกสวยๆ หรือทำรูปดีๆ ไปประกอบบทความที่ลงในเว็บไซต์ ก็สามารถหาโหลดจากเว็บไซต์เหล่านี้ได้เลยค่ะ รูปทั้งสวยทั้งดีและไม่มีลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่เคยลองใช้รูปจากเว็บไซต์เหล่านี้ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ